นะครับเสร็จสับเรียบร้อยเด้อบานนี่เด้อ ยำกบของเราโอ้โหอร่อยจริงๆนะครับกราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผม พบกับผม s.nano Channel ครัวหลังห้องวันนี้นะครับผมครัวหลังห้องลกๆ <laughs> โอเคครับเมนูวันนี้นะครับผมเป็นกบหนึ่งตัวนะ ผมจะทำเมนู ยำกบนะครับยำกบ จะเป็นยังไงนั้นมีวิธีและขั้นตอนการทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปรับชมกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปเตรียมเครื่องต่างๆก่อนนะครับผมสับกบด้วย โอเคไปรับชมกันเลยครับ <laughs> เขียงไม้มะขามนะครับเนาะเขียงไม้มะขามเก่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> ใช้มาประมาณ 7-8 ปีแล้ว <laughs> พี่น้อง ตัดภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ผักต่างๆก็เตรียมไว้แล้วนะครับผมหอมรวมนะครับหอมรวมสะระแหน่ หอมแดงมะนาวแล้วก็แตงกวา นะแตงกวาหั่นครึ่งนะ เดี๋ยวตัวกบผมสับเกือบละเอียดนะครับผมประมาณ 80% นะครับเกือบละเอียดนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาเลาะกระดูกออกผมสับทั้งกระดูกเลยนะครับจะได้กรุบกรอบ กรุบกรอบกรุบกรอบพูดเกือบผิดพูดผิดนั่นแหละโอเค เดี๋ยวผมไปลวนน้ำมันตัวกบก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงมายำกินไปพร้อมๆกันนะครับผม ไปรับชมขั้นตอนต่อไปเลยครับผม บางสูตรนะครับบางสูตรเขาจะใช้วิธีการ ฉีกต้มเนื้อกบให้สุกแล้วก็มาฉีกเอาประมาณนั้นนะครับผมแต่ผมใช้วิธีลวนน้ำมันนะครับจะได้หอมๆนะพี่น้องเนาะ ลวนน้ำมันหอมๆให้สุกไปเลยเด้อให้เหลืองกรอบได้ยิ่งดีนะครับผม อ่ะ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับหลังจากรวนน้ำมันมาแล้วเด้อรวนน้ำมันมาแล้วอันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยเมื่อกี้ผมลืมนะครับตะไคร้นี่เพิ่งจะหั่นเพิ่มไปเนาะเมื่อกี้ลืมบอกไปในสูตรนี่ มีตะไคร้ด้วยเด้อโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะครับผม เริ่มต้นด้วย น้ำปลานะครับ ใส่ไป1ช้อนก่อน ยำเค็ม น้ำกระเทียมดองครับ ใส่ไป1ช้อนก่อน พอ1ช้อนพอวันนี้ไม่ใส่น้ำปลาร้านะครับเราไม่ใส่น้ำปลาร้าเด้อ ต่อไปผงชูรสนะครับ ผงชูรสเกือบ1ช้อนนะครับ3 ใน 4เนาะ ต้นหอมผักชีเนาะหอมรวมสะระแหน่ใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนอย่าเพิ่งใส่หมดนะครับ ใส่ไปแค่บางส่วนนะครับผมตะไคร้ ใส่หมดเลยปึ๊บเยอะไปไหม แตงกวา ปึ๊บใส่ไปเลย มะนาว หอมแดง ปั๊บนิดหน่อยก่อน นะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ต่อไปนะครับพริกข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะครับ1ช้อนพอ พริกป่น เผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ชอบเด้อ ผมใส่ไป1พอ ต่อไปหอมแดงที่เหลือ หอมแดงที่เหลือปั๊บ หอมที่เหลือ อย่าเพิ่งหมดปั๊บ มา ไว้ใส่โรยหน้าอีกนิดหน่อย อ้าว ลวกอีก เอาเลย แล้วยำไปเลย เพื่อนๆจะยำใส่มะม่วงก็ได้นะครับนะมะม่วงนะมะม่วงสับใส่เข้าไป อร่อยนะรสเปรี้ยวจากมะม่วงอันนี้ผมใส่มะนาวแทนนะครับวันนี้นะผมใส่มะนาวเด้อ มะนาวแล้วก็แตงกวา ชิมรสชาติครับ ขาดเค็มไปนิดนึง ใส่น้ำปลาเพิ่มไปนะครับ เอาครึ่งช้อนพอปั๊บ เปรี้ยวพอแล้วเด้อ กำลังดีเลย โอเคตักเสิร์ฟเลยนะครับผม นะครับเสร็จสับเรียบร้อยเด้อบานนี่เด้อ ยำกบของเราโอ้โหอร่อยจริงๆนะครับสุดยอดเลยนะครับ ทำตามสูตรนี้เลยเด้อ อร่อยจริงๆนะครับผม ปรุงเพิ่มแล้วแต่รสชาติของเพื่อนๆเลยนะครับผมนี่ยำกบของเรานะครับยำกบ กินกับผักสดเป็นผักสลัด แล้วก็แตงกวานะครับผม นะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ทางช่องส.นาโน Channel ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปว่าเราจะทำอะไรกินนะครับผมขอบคุณสำหรับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจนะครับผม เดี๋ยวทางช่อง ก็จะไปหาเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับแต่ช้ามากนะครับผมอาจจะช้าหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผมงานยุ่งมากๆเลยนะครับผม นะ สำหรับคลิปนี้ส.นาโน Channel ครัวหลังห้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม